อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เต้นรำกับจิตวิญญาณ เต้นรำไหลลื่นไปตามความรู้สึก มิติสี่ จังหวะบรรเลงของจิตภายในนั้นช่างสดใสงดงามยิ่งนัก ยิ่งเต้นรำแบบ At อัตโนมัติจิตเดิมแท้ด้วยแล้ว จะทรงพลังและปลดปล่อยพลังแห่งความอิสระ ส่งแผ่ให้กับจิตมวลรวมรู้ไหม มันทรงพลังมากเลยนะ ในชีวิตรายวันของคนหลายพันล้านคน ก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับการหาอยู่หากิน แห่งกาย จนลืมการเข้าถึงจิตวิญญาณเสียแล้ว ทำไมเราต้องเต้นรำ วาดรูป ฟังเพลง เล่นดนตรี สุขแห่งจินตนาการ แห่งภาพแสงสีเสียงด้วยล่ะ เพราะเป็นการผสานพลังให้ทุกจักระได้เปิดออกและทำงานนะสิ รู้สึกเท่ากับมิติจักระสี่ สติมิติจักระห้า ปัญญาจินตภาพมิติจักระหก การเชื่อมต่อมิติจักระเจ็ด ทั้งมวลคือพลังแห่งการสร้างสรรค์ ทั้งลีลา ท่วงท่าทีเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน ส่อผสานกับรูปวาดแห่งจินตนาการ ขณะตวัด พู่กันลงบนผืนผ้า ทั้งหมดนี้ทรงพลังสะเทือน มีผลต่อโลกของจิตวิญญาณยิ่งนัก การเต้นรำและสร้างสรรค์นั้น เพื่อให้เราผสานความคิดจากสมองซีกซ้ายแห่งตรรกะเหตุผลของสมองเท่ากับมิติสามเข้าผสานสู่สมองซีกขวาแห่งการสร้างสรรค์ และนำพลังทั้งสองซีกของสมองนั้น หลอมรวมสู่สมองซีกกลางคือต่อมไพเนียน จุดญาณเพื่อกระตุ้นตาที่สามได้เปิดออกมาใช้งาน เพราะจิตของแต่ละคนในสังคมบนโลกนี้ ขาดแคลนจิตที่อิสระยิ่งนัก เมื่อเต้นรำเราส่งคลื่นที่มีแต่ความสุข จิตขยายใจเบิกบาน พลังบวกที่เป็นความอิสระนี้ออกไป และพลังคลื่นนี้จะเข้าไปเติมเต็มช่องว่างที่หลายสังคมนั้นขาดแคลน ให้จิตมวลรวมนั้นๆได้สมบูรณ์ขึ้นนั่นเอง ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า